เอาล่ะในเรื่องของพื้นที่ปริมาตรเนาะเราก็มาลุยกันในชุดอุลตร้าแมนต่อนะคราวที่แล้วบอกไปแล้วว่าเฮ้ยวิธีการหาจริงๆเนี่ยคือถ้าด้านนี้เป็น A ด้านนี้เป็น B ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยครับมันจะให้เป็น C ก็ได้เพราะว่าถ้าเป็น C ปุ๊บมันก็จะเป็นอะไรนะอ๋อ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองถูกป่ะ แล้วเราจะหา C อย่างเดียวก็คือ square root นั่นเอง A กำลังสองบวก B กำลังสองแบบนี้ โอเค เขียนเนาะเขียนเนาะตัวนี้พี่เบิร์ดก็เลยบอกว่าอ๋อก็จำแบบนี้ไปเลย A กำลังสองบวก B กำลังสองถอด root นั่นเอง อืมคราวที่แล้วเนี่ยยกตัวอย่างไปแล้วว่าอ๋อถ้าด้าน A เป็นสาม ถูกป่ะ B เป็นสี่ก็เป็นสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองมันก็คือสิบหกบวกเก้าคือยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น C ก็คือ root ยี่สิบห้าก็คือ C เท่ากับห้า โอเคไหมถ้าทำแบบนี้ก็บอกว่าทำได้แต่ว่ามันช้าเราก็เลยมาสรุปเป็นชุดอุลตร้าแมนตรงนี้ไว้เลยเพื่อความรวดเร็วขึ้น อ่ะถ้าพี่เบิร์ดบอกว่าตัวนี้เป็นสามครับ ตัวนี้เป็นสี่ตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็นห้าเราเลยท่องว่าสาม สี่ ห้า มีอะไรอีก ห้า สิบสอง สิบสาม A กับ B เนี่ยสลับกันได้เนาะแต่ว่าตรง C เนี่ยห้ามสลับเพราะว่าตรงข้ามมุมฉากจะยาวที่สุด โอเคอะไรต่อครับหก แปด สิบโอเค เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แปด สิบห้า สิบเจ็ด เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดจำแค่ตรงนี้ก็พอ โอเคไหมจำแค่ประมาณนี้ถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากนี้เช่นเขาบอกว่าหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ปุ๊บเป็นอะไรก็จับยกกำลังสองบวกกันถอดรูทก็คือรูทสองตัวนี้ไม่ต้องจำเนาะโอเคจำแค่ตรงนี้ครับสามถึงเก้า น้องก็บอกว่าพี่จำได้ไงวะ น้องท่องสักสามรอบก็จำได้แล้วเอามาท่องพร้อมพี่ครับ สาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม หก แปด สิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แปด สิบห้า สิบเจ็ด เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนั่นเองโอเคเนาะอ่ะถ้าพี่เบิร์ดปิดตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องท่องได้เห็นไหมถ้าสมมุติเขามีสามมีห้ามาต้องรู้ว่าตัวหายไปคือสี่ถูกป่ะ สิบสอง สิบสามมาตัวที่หายไปก็คือห้าต้องรู้โอเค โอเคไหมสิบแล้วโผล่มาแปดต้องรู้ว่าอ๋อหกหายไปเคลียร์เนาะ เจ็ด ยี่สิบสี่อ๋อต้องรู้ยี่สิบห้าหายไปโอเคไหม แปด สิบเจ็ดต้องรู้อ๋อสิบห้าหายไปโอเค เก้า แล้วก็สี่สิบเอ็ดต้องรู้สี่สิบหายไปโอเคเนาะอ่ะท่องอีกรอบนึงครับสาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม หก แปด สิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แปด สิบห้า สิบเจ็ดแล้วก็เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนั่นเองโอเคอ่ะไปลุยกัน โจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งอ่ะก็ว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ อ่าบอกว่าอะไร ด้านกว้างเนี่ยยาวหกนะอ่าแล้วเขาบอกว่ามีเส้นทะแยงมุมนะเส้นทะแยงมุมยาวสิบนะ นี่ แล้วบอกว่าอะไรอีกนะพื้นที่จะเท่ากับเท่าไหร่อ้าวรู้ดิตรงนี้เป็นมุมฉากปะ ตรงข้ามมุมฉากอ๋อหกสิบตรงนี้อะไรหายไปครับแปดหายไปจบครับ เห็นไหมไวไหม น้องบอกว่าอ้าวรู้ได้ไงนี่ไงอุลตร้าแมนว่าหก แปด สิบเห็นปะมีหกมามีสิบมาตัวที่หายไปก็คือแปดก็จบแล้วครับแล้วก็เอามาใช้เป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหาพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวหกคูณแปดก็สี่สิบแปดจบครับ ตอบข้อสอง ลัดได้เลยถูกปะลัดใช้อุลตร้าแมนได้เลย เขียนเนาะถ้าวิธีจริงก็เนี่ยเนาะต้องไปหาอะไรครับหาไอ้แปดตัวนี้หามาได้ไงให้เป็น x เนาะ x กำลังสองบวกหกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยถูกปะ หนึ่งร้อยคือสิบกำลังสองนั่นแหละเพราะฉะนั้น x กำลังสองก็คือหนึ่งร้อยครับลบสามสิบหก x กำลังสองก็เลยจะได้เป็นหกสิบสี่ถอดรูทก็คือได้แปดนั่นเองเห็นไหมวุ่นวายปะวุ่นวายแต่ถ้าเราจำได้อ๋อหก แปด สิบจบแล้ว เขียนเนาะเขียนเนาะอันนี้วิธีจริง ปึ๊บเรียบร้อยจำชุดอุลตร้าแมนให้ได้อ้าวอีกทีหนึ่งเนี่ยไม่เสียหลายสาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม หก แปด สิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แปด สิบห้า สิบเจ็ด เก้า สี่สิบแล้วก็สี่สิบเอ็ดนั่นเองโอเคอ่ะมีประโยชน์นะมีประโยชน์มากๆเลยหก แปด สิบโอเคลุยต่อ ต่อไปข้อที่หกอ่ะมาดูกันเจอพวกนี้นะไม่ต้องคิดอะไรมากครับวาดรูปก่อนวาดรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากกว้างสองยาวสี่อ่ะก็สี่เหลี่ยมมุมฉากครับ อ่ะกว้างสองยาวสี่แล้วก็อ๋อกว้างสอง ยาวสี่ มันให้ทำอะไรต่อก็ทำตามมัน เขาบอกว่าอะไร ตัดมุมออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะตัดมุมสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตัดมุมก็ตัดมุมใช่ไหมไม่มีอะไร ต้องสับสนสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ต้องเท่ากัน ทั้งสี่มุมยาวด้านละสามสิบเซน ทีนี้ปัญหาคือตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเมตรตรงนี้เป็นเซนเราต้องรู้ว่าอ๋อสามสิบเซนก็คือ ศูนย์จุดสาม เมตรถูกปะ เราต้องแปลงตรงนี้ให้ได้โดยอัตโนมัติเลยนะตัวนี้อ๋อ ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสาม เขียนเนาะเขียนเนาะเท่ากันหมดเลย ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะว่ามันเหมือนกัน สี่เหลี่ยมมุมฉากจะเหลือพื้นที่เท่าไหร่จะเหลือพื้นที่ก็คือต้องเอารูปใหญ่ถูกป่ะลบไอ้ตรงนี้สี่รูปก็จะเหลือพื้นที่ข้างในถูกไหมเพราะฉะนั้นครับพื้นที่ใหญ่ก็คือเท่าไหร่พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาวสองคูณสี่คือแปด เราเอาตรงนี้รอไว้ก่อน โอเคเนาะ เรารู้ว่าเดี๋ยวเอาสีหนึ่งเขียนอีกสีหนึ่งอ่าพื้นที่สี่เหลี่ยม จัตุรัสครับ มันก็คือด้านคูณด้านถูกปะ ด้านคูณด้านแต่ว่ามีกี่ด้านมีกี่รูปหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รูปแล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม โอเคไหม ตัวนี้คือสี่ไม่คูณก็ได้สามคูณสามมันคือเก้าทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า โอเคเก้าคูณสี่เป็นสามสิบหกครับเห็นไหมสามสิบหก สองตำแหน่งก็คือเลื่อนมาครับสองตำแหน่ง ศูนย์จุดสามหก แบบนี้ เพราะฉะนั้นเหลือพื้นที่ เหลือพื้นที่ก็จะได้เท่ากับแปดลบกับ ศูนย์จุดสามหก มันก็จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดหกสี่ นั่นเอง โอเคสบายสบายไหม สบายไหมก็ไม่ยากอะไรเนาะง่ายๆตอบข้อหนึ่ง โอเคอ่ะลุยต่อเลย ข้อที่เจ็ดครับบอกว่า ห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างสิบก็ต้องรู้แล้วอ๋อสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันคือถ้ากว้างสิบยาวก็ต้องเป็นสิบนั่นแหละ อ่าตัวนี้มันก็คือสิบคูณสิบถูกปะ สิบคูณสิบ โจทย์บอกว่าอะไรต่อ โจทย์บอกว่าปูกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวแผ่นละหนึ่งฟุต ตัวนี้สิบฟุตกับหนึ่งฟุตเป็นไงครับสิบฟุตกับหนึ่งฟุตหน่วยเดียวกันถูกปะโดยปูกระเบื้องรอบสี่เหลี่ยม ทั้งสี่ด้านเป็นกระเบื้องสีส้มอ่า และปูกระเบื้องสีเขียวด้านใน อ่าอันนี้ต้องต้องค่อยๆทำเนาะค่อยๆทำ หนึ่งฟุตเอาวาดหนึ่งฟุตให้พี่ก่อน สมมุติครับตรงนี้ยาวกว้างหนึ่งยาวหนึ่งถูกปะเพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะโอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันครับก็ต้องกว้างหนึ่งยาวหนึ่ง นี่โอเคไหมตรงนี้มันต้องมันต้องมาปึ๊บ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 ตรงนี้มันก็คือต้องแนวเดียวกันถูกปะ โอเค ตรงนี้ก็ต้องแนวเดียวกับด้านนี้ครับ นี่หนึ่งกับหนึ่ง แนวเดียวกันปึ้ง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  ทำเป็นวิชาศิลปะนะแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นถูกปะ เราทำข้อสอบเนาะโอเค อ่าไอตัวนี้คืออะไร ปูกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละหนึ่งฟุตถูกปะโดยปูกระเบื้องรอบสี่ ทั้งสี่ด้านเป็นกระเบื้องสีส้มแสดงว่าไอตรงนี้ครับสีส้มเนี่ยอยู่ด้านนอก สีส้มเนี่ยอยู่ด้านนอก และปูกระเบื้องสีเขียวด้านในแสดงว่าสีเขียวเนี่ยอยู่ข้างใน โอเค อยากทราบว่าสีปูกระเบื้องสีเขียวเนี่ยมากกว่ากระเบื้องสีส้มกี่แผ่นอ่าเขียว มากกว่าส้ม กี่แผ่นอ่ะเราก็ดูกันครับส้มเท่าไหร่เนี่ยส้มคือ ส้มเนี่ยโอ้โหหาตรงเนี้ยรู้ไหมไม่รู้ถูกปะรู้แค่ตัดไปอย่างละหนึ่งถูกไหม เราก็หาสีเขียวง่ายกว่าเพราะว่ากระเบื้องทั้งหมดนี่คือเท่าไหร่สิบคูณสิบถูกปะสิบคูณสิบเนี่ยพื้นที่มันคือหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นกระเบื้องทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยแผ่นก่อนอ่ะกระเบื้องทั้งหมด กระเบื้อง ก็คือสิบคูณสิบก็คือหนึ่งร้อยถูกปะ น้องดูครับพื้นที่มันคือหนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งถูกปะ หนึ่งตารางฟุตแสดงว่ากระเบื้องก็คือหนึ่งร้อยแผ่นนั่นเอง อ่ะกระเบื้องทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยแผ่นถูกไหมต่อไปเราหาสีเขียวครับสีเขียว สีเขียวเนี่ยเรารู้ว่าตรงนี้ไปแล้วหนึ่งตัวนี้ไปแล้วหนึ่งถูกป่ะทั้งหมดคือสิบแสดงว่าเหลือด้านนี้คือแปด อันนี้ก็เหมือนกันครับยาวสิบไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งแสดงว่าตรงนี้ก็คือแปด เพราะฉะนั้นพื้นที่เขียวคือเท่าไหร่ พื้นที่สีเขียว ก็คือแปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่ ถูกไหม โอเค อ่า แสดงว่าสีเขียวเนี่ยคือเราก็จะรู้ว่าอ๋อแผ่นละหนึ่งตารางเพราะฉะนั้นสีกระเบื้องกระเบื้องสีเขียวก็คือหกสิบสี่แผ่น กระเบื้อง เขียว เท่ากับหกสิบสี่แผ่น โอเคเราจะได้กระเบื้องส้มเท่าไหร่ กระเบื้อง ส้ม ทั้งหมดเนี่ยมันคือร้อยแปดร้อยหกสิบสี่แสดงว่าเหลือกระเบื้องสีส้มก็คือสามสิบหกแผ่นถูกปะ จดนะมันก็คือมาจากหนึ่งร้อยลบหกสิบสี่ โอเคเท่ากับสามสิบหก สีเขียวมากกว่าสีส้มเพราะฉะนั้นครับเขียวมากกว่าส้ม จับลบกันอีกทีหนึ่งหกสิบสี่ครับลบสามสิบหก ตัวนี้ลบกันได้แปด สามลดอีกหนึ่งก็คือสองก็คือยี่สิบแปดแผ่นนั่นเอง โอเคยี่สิบแปดเราเลยตอบข้อ สองครับผมโอเคเนาะสบายๆไม่ยากเลยอ่ะดูต่อ ข้อที่แปดครับบอกว่า ลวดเส้นหนึ่งนำมาขึงเป็นวงกลมวัดรัศมีได้ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรอ่ะก็ลวดนำมาขึงเป็นวงกลม ก็วาดวงกลม รัศมียี่สิบเอ็ดก็คือ r เท่ากับยี่สิบเอ็ด โอเคไหม ถ้าใช้ลวดเส้นนี้มาขึงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะได้พื้นที่มากที่สุดเท่าไหร่ ตัวนี้ก็คือ x กับ x ถูกปะ ง่ายไหมง่ายเห็นปะก็ความยาวรอบรูปมันคือเท่าไหร่อ่ะ ความยาวเส้นลวดก็คือสอง พาย r ถูกปะสองคือสองครับ พายก็ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ก็คือยี่สิบเอ็ด ตัดกันได้ตัดครับตัวนี้เป็นสามถูกปะ โอเค ตัวนี้เป็นหกครับหกคูณปุ๊บหกคูณยี่สิบสองก็ หก สอง สิบสองทดหนึ่ง หกคูณสอง สิบสองทดหนึ่งก็คือสิบสามแสดงว่าได้หนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตรนั่นเอง อันนี้คือความยาวเส้นลวด ความยาวลวดโอเคไหม ต่อมาเขาบอกว่าเอาความยาวลวดเนี่ยนำมาขึงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันก็ขึงเป็นกี่ด้านสี่ด้านถูกป่ะสี่ด้านเราก็เอาหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับหารหารด้วยสี่เลย มันก็จะได้เท่าไหร่สี่ สาม สิบสองใครหารแบบนี้ไม่ได้ก็ไปตั้งหารยาวเนาะเหลือเศษหนึ่งครับไปรวมกับสองก็คือสิบสองก็คือได้อีกสาม เพราะฉะนั้น x เนี่ยคือสามสิบสาม เคลียร์เนาะ ต่อมาเขาถามว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมากที่สุดเท่าไหร่ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้าน เพราะฉะนั้นครับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านคือสามสิบสามคูณด้วยสามสิบสาม โอเค อ่ะ คูณเลขก็ไม่มีอะไรคูณได้หลายแบบมันคือสามสิบสามกำลังสอง หรือคูณปกติก็ได้ได้ศูนย์ เก้าตรงนี้ได้เก้าตรงนี้ได้เก้าไกลเก้า ได้เก้า สิบแปดทดหนึ่งได้สิบก็จะได้หนึ่งศูนย์แปดเก้านั่นเอง หรือจะใช้เป็นสามสิบสามกำลังสองก็ได้แบบนี้ครับ ตอนนี้ได้ศูนย์ สามกำลังสองคือเก้าถูกป่ะแต่ว่ามันไม่ถึงสิบก็ใส่ศูนย์ เก้าตัวนี้กำลังสองก็คือเก้าจับสามตัวนี้คูณกันครับได้เก้าได้สิบแปด ก็ได้เก้าได้แปดได้สิบ หนึ่งศูนย์แปดเก้าเหมือนกัน โอเคหรือว่าจะใช้เทคนิคการยกกำลังสองแบบนี้ก็ได้ครับสามสิบสามกำลังสองใกล้สามสิบลงมาสามขึ้นไปสามเป็นสามสิบหก จับคูณกันครับได้ศูนย์ แล้วตัวนี้ได้อ่าเป็นสิบแปดทดหนึ่งถูกป่ะได้เก้าทดหนึ่งเป็นสิบแล้วก็จับบวกตัวนี้สามกำลังสองคือเก้าก็จะได้หนึ่งศูนย์แปดเก้าเหมือนกัน โอเค อ่าเห็นไหมสามกำลังสองคือเก้าเนาะโอเคป่ะตัวนี้จับคูณกันทำยังไงก็ได้เพราะฉะนั้นครับก็จะได้คำตอบมาหนึ่งศูนย์แปดเก้าตอบข้อสองนั่นเอง ง่ายป่ะ ง่าย ไม่ยากไม่ยาก ข้อเก้านี้บอกเลยว่า ข้อสอบตำรวจชอบออกมาแบบเนี้ย ชอบออกมาก บางปีเขาก็จะออกมาให้ด้านกว้างมาให้ด้านยาวมาเพิ่มด้านกว้างลดด้านยาวลดด้านยาวเพิ่มด้านกว้างอะไรก็แล้วแต่เนาะสลับกันไปแล้วถามว่าพื้นที่ใหม่เป็นยังไงกับพื้นที่เดิมเพิ่มขึ้นลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปให้ใช้เทคนิคนี้นะนี่นะขอทำเป็นวิธีลัดเลย ใช้ได้ตลอดพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับเรายังไม่ต้องสนใจนะเราสนใจแค่เดิม เราให้เป็นด้านละร้อย ไม่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ โอเคปะ จับร้อยคูณร้อยครับก็จะได้แบบนี้อันนี้คือเดิม โอเค พื้นที่รูปใหม่บอกว่าไง ถ้าเพิ่มขนาดด้านหนึ่งยี่สิบและลดขนาดด้านหนึ่งยี่สิบอ่ะก็ไม่มีปัญหาครับ จากเดิมร้อยถ้าเพิ่มไปยี่สิบก็กลายเป็นร้อยยี่สิบ โอเค จากเดิมร้อยลดมายี่สิบก็เหลือแปดสิบจับคูณกันครับศูนย์ สองตัวสิบสอง แปด เก้าสิบหกได้แบบนี้ถูกปะ อ่าน้องบอกว่าอ้าวพี่มันไปทำไงต่ออ่ะนี่ไง ศูนย์กี่ตัวสองตัวตัดทิ้งไป มองเห็นอะไรดีๆไหม หนึ่งร้อยพื้นที่ใหม่เหลือเก้าสิบหกแสดงว่าหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็คือลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ ตอบข้อสาม แค่นี้ เร็วไหมโห บอกเลยว่าเร็วมากเร็วมากนะเอาไปใช้ได้ตลอดเลยนะข้อนี้เน้นนะโอเคแล้วก็ในอ่าคนที่มี ตำราเล่มนี้ เล่มนี้เล่มนี้ ที่ข้อสอบห้าร้อยข้อที่พี่สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีไอ้ตรงเนี้ยน้องจะเห็นว่ามีสูตรเนี้ยหลายๆข้อเนาะโอเคไหมใครยังไม่มีตำราแล้วก็อยากได้ตำราก็สามารถ inbox มาสั่งซื้อได้เนาะในนี้ก็มีข้อสอบประมาณห้าไม่ใช่ประมาณห้าร้อยข้อนี่แหละข้อสอบสิบปีที่รวบรวมมาให้แล้วพร้อมเฉลยละเอียดเนาะคนไม่มีพื้นฐานก็อ่านได้แน่นอนอ้าว ข้อสุดท้ายของวันนี้ครับผม ข้อสุดท้ายคือข้อที่สิบของวันนี้มาอ่านโจทย์พร้อมกัน มีลวดยาวห้าเมตร ต้องการขดลวดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ที่สุดจะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร ถูกปะไอ้ตัวนี้เป็นตารางเซนแสดงว่าตรงนี้ครับเปลี่ยนให้มันเป็นเซนก็คือห้าร้อยเซนติเมตร ถูกปะหนึ่งเมตรคือร้อยเซนห้าเมตรก็คือห้าร้อยเซน เราก็วาดรูปเลย โอเค อันนี้คือลวดยาวสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันคือยาวเท่ากันก็คือแต่ละด้านก็คือห้าร้อยส่วนสี่ ห้าร้อยส่วนสี่ จบแล้ว <laughs> จบแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นครับจะมีพื้นที่เอาพื้นที่ก็คือด้านคูณด้าน ห้าร้อยส่วนสี่ คูณด้วยห้าร้อยส่วนสี่ อืม จบแล้วครับ ง่ายไหม ง่าย ถูกป่ะง่ายมากแล้วแต่น้องว่าน้องจะทำยังไงก็ได้ใครจะตัดก่อนก็ได้นะถ้าตัดก่อนมันก็จะอารมณ์ประมาณไหน เอาสี่ไปตัดเลยได้ไหมถ้าน้องบอกว่ายังไม่อยากเอาสี่ตัดอยากเอาอะไรตัด เอาสองตัดเอาสองตัด ถ้าสองตัดก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย ได้สองร้อยห้าสิบถูกปะแล้วสองตัดอีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็เหมือนกันครับเอาสี่ตัดก็สี่หนึ่งสี่ได้เลยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากันอยู่แล้วแหละแต่เผื่ออยากดูว่าตัดยังไงก็คือสี่หนึ่งสี่ครับเหลือเศษหนึ่งไปรวมกับศูนย์เป็นสิบ สี่สองแปดครับ ลบกันเหลือสองไปรวมกับสิบก็คือยี่สิบถูกป่ะ แล้วก็ได้ห้าครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นมันก็จะคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเคห้า ห้า ยี่สิบห้าลงท้ายด้วยสอง ห้าแน่นอนตัดทิ้งไปก่อนสองข้อ นี่ เห็นปะหลักการตัดช้อย เห็นไหม อ่ะคิดเถอะ ไม่ยากไม่ยาก อ่าทีนี้เดี๋ยวจะสอนไอ้คิดเลขยกกำลังนิดนึงนะ ถ้าทำแบบวิธีจริงๆเราก็คือต้องเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่แหละ อ่ะมาคูณกับพี่ครับช้าๆพร้อมกัน คูณทีละหลักเนาะห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สอง สิบทดอีกสองก็เป็นสิบสอง ห้า หนึ่ง ห้าทดหนึ่งเป็นหก ได้แล้วหลักแรกถูกปะหลักที่สองใส่ศูนย์ไปตัวนี้เป็นสิบ ศูนย์ทดหนึ่ง สอง สอง สี่ทดหนึ่งก็คือห้า ตัวนี้ก็คือสอง ศูนย์ ศูนย์ โอเคไหม ตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมเลยลอกมาเลยหนึ่ง สอง ห้า จับบวกกันหลักใครหลักมันได้ห้า ได้สอง สิบหก ทดหนึ่ง ห้า หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก สอง ห้าก็ตอบแล้วแหละหนึ่ง ห้า หก สอง ห้า ตารางเซนตอบข้อ สองครับผมอ่ะเดี๋ยวแถม trick ให้แล้วกัน trick คิดเลขให้ ในการยกกำลังเลข อ่าถ้าเป็นสองหลักเนี่ยเมื่อกี้สอนไปวิธีหนึ่งแล้วแล้วก็ กี่หลักก็ได้เนี่ยให้ทำแบบนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันจะมีวิธีสุดท้ายคือวิธีที่สามที่พี่ทำคือไอ้ตรงเนี้ยมันใกล้อะไรที่สุดใกล้หนึ่งร้อยถูกปะ ลงมาเนี่ยยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นขึ้นไปก็คือยี่สิบห้าครับก็บวกยี่สิบห้าเข้าไปกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ โยงสองอันนี้มาก็คือจับคูณกันหนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยก็เพิ่มศูนย์ไปสองตัวถูกปะ บวกด้วยยี่สิบห้ากำลังสองเนี่ยเราจำได้ว่ามันคือหกร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นั่นเองก็จบครับ โอเคเร็วกว่าเยอะเลยเห็นปะมีประโยชน์มากนะอ่าในการคิดเลขแบบนี้จะทำให้เราทำได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองก็จบแล้วกับ พื้นที่และปริมาตรนั่นเองเนาะโอเคครับสำหรับใครอยากลุยข้อสอบต่อก็ไปลุยในเล่มนี้ได้เลยเนาะเล่มนี้ มีข้อสอบเพียบพื้นที่และปริมาตรก็จะอยู่ในเล่มนี้แหละลองไปหาดูได้เลยครับใครยังไม่มีอะไรสนใจอยากได้ก็ inbox เข้ามาโอเคครับแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อใน อี พี หน้าครับจะเป็นเรื่อง อัตราเร็วและระยะทางมาดูกันว่าจุดไหนน่าสนใจจุดไหนที่ข้อสอบจะออกได้บ้างครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ